คือถามว่าแบบถ้าถามพี่นะ พี่รู้สึกว่า reality อะตอนนี้เราขาดความเป็นจริง เราถึงบอกว่าเราดีไม่พอ เราไม่มีคุณค่าพอ เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็เราไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เราได้ฟันฝ่ามา เราสมควรจะได้ ถูกปะถ้าเราคิดในแง่มุมเนี้ยไอ้โลกเนี้ยมันก็จะไม่เกิดกับน้องๆ เพราะเรารู้สึกว่าถามว่าคุณจบมา4 ปีอะตอนคุณเรียนอะคุณพยายามที่จะจำข้อมูลที่อาจารย์สอนหรือเปล่า แล้วตอนที่คุณสอบอะคุณต้องนั่งท่องตำราหรือเปล่า แล้วตอนที่คุณทำ thesis อะคุณคิดถึงวันที่แบบยากลำบากที่อาจารย์ไม่ให้ผ่านต้องกลับไปแก้หรือเปล่า ถ้าคุณคิดถึงสิ่งนี้กลับไปได้อะทบทวนมันอะมันจะไม่มีคำว่าแบบ I'm not good enough อะ สมมติว่ามันแปลว่าคุณพร้อมกับสิ่งที่คุณจะต้องได้รับมันแล้ว ถูกปะแล้วทุกวันเนี้ย คุณต้องไขว่คว้านะ ไม่ใช่แข่งขันนะ แต่คือว่าไอ้โอกาสอะมันไม่ได้มากองอยู่ตรงหน้า คุณต้องวิ่งเข้าไปหามันถูกปะแล้วบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แต่คุณต้องฟอร์มตัวเองอะอย่างที่บอกว่าทำสวนของตัวเองให้มันสวยอะแปลว่าคุณต้องมีทั้งความรู้ ความเข้าใจและทักษะที่คุณชอบ แล้วคุณต้องชอบมันจริงๆ เพราะแปลว่าคุณจะชื่นชม appreciate ในข้อมูลที่คุณมีอยู่ในหัวคุณ แล้วคุณจะใส่มันเติมเข้าไปเรื่อยๆ ถูกปะอันเนี้ยพี่มองว่าไอ้โลกที่มันเป็นอยู่อะเป็นเพราะว่าเราคิดว่าคนเนี้ยเก่งกว่าเรา
อืม
แค่นั้นเอง เราไม่ได้เก่งเท่าเขา เออแต่ซึ่งมันก็อาจจะเกิดจากภาพอะอาจจะเป็นเพราะว่าภาพสายตาเราอะจากตาเราอะตาเรามันเป็นที่รับรู้ความรู้สึกถูกป่ะ เรามองแพลตฟอร์มเนี้ยว่า feed ว่าคนประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขาแบบมีรอยยิ้มแต่งตัวสวยมีหน้าที่การงานมีอะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาก็เลยแบบ <sighs> แค่เนี้ย แต่ทำไมไม่คิดถึงตอนที่แบบเขานั่งร้องไห้อยู่ตรงที่แบบ corner แล้วแบบว่ากุมกระบาลเขาไม่ได้ถ่ายไงเขาไม่ได้ถ่ายให้ดูไงเออถามว่าเราเองอะต้องเข้าใจชีวิตให้มากขึ้น เพราะว่า track ของชีวิตอะมันมีทั้งความล้มเหลว ความเจ็บปวด ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ชนะอย่างเดียว เราอะเห็นในด้านที่ว่าเป็นผู้ชนะ แต่เราไม่เคยเห็นตอนที่แบบพยายามเลือดตาแทบกระเด็นอะพยายามที่จะให้แบบอาจารย์ยอมรับ thesis ของเราว่าเนี่ยคือข้อมูลที่เราหามาได้ดีที่สุด พยายามว่าแบบเราต้องทำสิ่งนี้เพื่อให้มันประสบความสำเร็จแค่ปริญญาหนึ่งใบอะเออ อันนั้นมันก็พยายามถูกป่ะ แต่แล้วทุกคนอะใน100คนในฮอลล์นั้นที่มันมารับปริญญา มันทุกคนมันพยายามเท่ากันหมดอะอาจจะมีคนเกียรตินิยมอันดับ1อันดับ2อันดับ3เพราะว่าเขาอาจจะพยายามมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วเขาสะสมทักษะของเขามาตั้งแต่ปีหนึ่งแต่เราต้องพยายามในด้านที่เราอะโดดเด่นที่สุด
อืม
อันนี้ต่างหากที่คุณควรจะพัฒนา ถ้าคุณมองแต่ว่าในด้านที่ว่า เขาเก่งกว่าฉันเราจะตัวเล็กลงเรื่อยๆถูกป่ะเราจะตัวเล็กลงเรื่อยๆแล้วเราก็จะแบบเหลือแค่แบบเกาะขอบโต๊ะแล้วก็ดูเขาตีปิงปองดูเขาเล่นกีฬาสิ่งนั้นเราก็ไม่ได้เป็นผู้เล่นสักทีเราไม่ได้เป็น player ถ้าคุณอยากเป็น player แปลว่าอะไรอ่ะคุณต้องทำ performance นักกีฬาก็ต้องสะสม พลังงานสะสมรอบสะสมเทคนิคสะสมทุกอย่างเพื่อให้เขาไปแข่งระดับโอลิมปิกได้อะ
อืม
ก็แปลว่าทุกอย่างมันคือการฝึกฝนการสะสมประสบการณ์ แล้ววันหนึ่งที่คุณแบบเป็นหัวหน้าคนน่ะคุณก็จะสามารถที่จะอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าคุณทำตั้งแต่ scratch อะ ทำตั้งแต่รากอะตอนนี้อยากเชิญชวนทุกคนนะให้ออกมาข้างนอกถ้าเกิดว่าใครอยากแบบฟังเรามาพูด Someone to talk to club เนี่ยจะเปิดข้างนอกนะคะแถวถนนพระราม 4นะคะ
<laughs> ยาวมาก
downtown กลางเมืองนี่แหละใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะแบบเข้ามาพูดคุยกับเราได้แต่ขอลงทะเบียนก่อนนะลงทะเบียนมาตามแบบแพลตฟอร์มของเราต่างๆนะคะแล้วก็เราจะประกาศเปิดรับแล้วเสร็จแล้วเราจะบอกระบุสถานที่ว่างก็มาหากันว่างก็มาปรึกษากันว่างก็มาแชร์ไอเดียมาพูดคุยนะคะ
อืม อืม
มาให้กำลังใจกัน